สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พบกันตอนเช้าอีกแล้วครับ เมื่อคืนก็พบกันตอนดึก นะครับ วันนี้มี เลขมาครบล่างนะครับ สำหรับท่านที่ มีน้ำใจก็เชิญทางนี้ได้นะครับอยากจะ โอนเงินมา เป็น ค่ากาแฟของอาจารย์ได้นะครับ ยินดีรับ นะครับ นี่ ยินดี รับนะครับ ส่วนท่านที่สมัคร VIP มาตามชั้นต่างๆระดับต่างๆก็ขอบคุณมากครับเดี๋ยวจะทยอยข้อมูล ลงให้ตาม ความ เหมาะสมนะครับโอเคขอบคุณที่ติดตามชม ทุกๆท่านนะครับ แล้วก็ ขออีกอย่างนึงครับท่านที่ดูวิดีโอนี้กรุณาดูวิดีโอให้จบนะครับ กรุณาดูวิดีโอให้จบ เพราะว่ามันจะเป็นประโยชน์กับอาจารย์มากครับ วิดีโอนี้จะได้เป็นวิดีโอที่มีคุณภาพนะครับถ้าเกิดท่านเปิดหัวเปิดท้ายปุ๊บเนี่ย YouTube ก็ประเมินวิดีโอนี้ต่ำนะครับท่านกดข้ามนะ ถ้าท่านไม่ได้ช่วยเรื่องทรัพย์สินหรือ มีน้ำใจก็ช่วยตรงนี้หน่อยนะครับ ช่วยดูวิดีโอให้จบนะครับ แล้วขอความกรุณาครับอย่าพิมพ์ว่าพูด มากเกินไปครับก็ ขออภัยครับ เพราะว่ามันจำเป็นต้องพูดบรรยายให้เข้าใจครับท่านที่ใจร้อนก็ มาที่นี่แล้วก็ขอให้ใจเย็นๆนะครับ ขอให้ใจเย็นมากที่สุดอย่าอคติ เจ็บแค้นมาจากที่อื่นมาที่นี่ก็ตั้งใจดูครับที่นี่มันเป็นข้อมูลนะ ไม่ใช่จับยัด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 ใส่กระเป๋าให้กลับบ้านได้เลยนะ
นั่นที่อาจารย์มาปุ๊บปั๊บจะโกยโกยกลับบ้านนี่มันไม่ถูกนะ มันต้องเดินรอบๆกุฏิดูนั่นดูนี่ไปมั่งทำจิตใจให้สงบ
ใช่แล้วครับตามที่สิริพูดนะ ก็ต้อง นี่นะ ครับขอความกรุณาช่วยกันนิดถึงครับดูให้จบ วิดีโอจะได้เป็นวิดีโอที่มีคุณภาพ Google ก็ประเมินนะ อาจารย์ขอแค่นี้ครับ แล้วก็เดี๋ยวข้อมูลมาครบล่างนี่ให้ดูไปก่อนแล้วก็ ดูเลขดับก็ตัดไปก่อนได้นะครับ หรือว่ายังไม่กล้าตัด บางทีสูตรดับสูตรเด่นมันก็อาจจะพลาดจะรออาจารย์ก็ได้ครับ แต่ให้ดูเป็นน้ำจิ้มไปก่อนครับ ส่วนแฟนพิเศษอาจารย์ก็ ลงข้อมูล ให้ไปก่อนแล้วครับเดี๋ยวไอ้ หลักหน่วยขยะทองคำสำหรับท่านที่ สนับสนุนมาอาจารย์ก็จะโพสต์ให้เร็วที่สุดครับ รักทุกคนครับอย่าใจน้อยอย่า คิดมากครับทุกคน มีค่าเท่าเทียมกันนะครับแต่ว่าขอพิเศษนิดหนึ่งครับ นะครับโอเคครับเรามาดูมาครบล่างกันหน่อยดีนะ เพื่อจะได้ไม่ เสียเวลามาที่นี่แล้วมันต้องคุ้ม ครับ อย่างน้อยก็ต้องได้ อะไรๆติดมือกลับไปนะครับ ไม่ใจว่าจะนี่ เสียเที่ยวนะมาอุตส่าห์เหมารถกันมาใช่ไหมครับ นี่แน่ อาจารย์เป็นห่วงทุกคนนะครับเป็นห่วงทุกคนเสมอ นี่ครับมาครบล่างนี่ มาครบล่างอย่างงวดที่หนึ่งครับ790256มาครบนะออก29งวดที่2 578034นะ มา70เห็นไหมครับ งวดที่3ก็790256มาครบนะครับ งวดที่4นะ23023 589ตรงนี้นะ งวดที่5 790 256สูตรนี้จะมีแจกสูตรด้วยครับ สูตรนี้เดี๋ยวแจกสูตรให้ทำกันนะครับ ท่านที่ใจร้อนขอร้องนะครับใจเย็นๆหน่อยมาแล้วอะไรนักหนามาแวบๆๆไปนี่ เหมือนผังกระหีเอ้ย <laughs> อาจารย์ ผังกระหีนี่มันอะไรอ่ะ
ใช่สิอาจารย์เกิดมา สิริเพิ่งเคยได้ยินน่ะอะไรอ่ะ
อ๋อ ผีกระหังครับมาแวบแวบแวบไปวาบวาบวาบ มีปีกนะผีกระหังนะรู้จักไหมครับ อ๋อ แถวพม่าก็เรียกผีกระหง อ๋อเหรอผมเคยได้ยินเหมือนกันนะ
สิริก็เพิ่งเคยได้ยินนี่แหละโอ้ยขำ ตกใจคิดว่าอาจารย์ลามกจกกระเปรต
อ๋อครับไม่หรอก พูดถึงว่าเนี่ยนะ งวดที่8กับ0 2 3 5 8 9มา38 8 8 8 8งวดที่9ครับ7 9 0 2 5 6ออก95ครับทุกท่านอย่าเครียดครับ คิดหวยไปเป็นนักสืบนะครับเงียบๆไว้แล้วก็ตั้ง หน้าตั้งตา วิเคราะห์ข้อมูลนะครับ อย่าเอาเวลาว่างนี้ไปนินทาชาวบ้านกันนะ
นั่นสิอาจารย์มานั่งคิดหวยกันดีกว่า
คิดหวย
ขอโทษค่ะที่เรียนนี่ชอบอ่านผิดอยู่เรื่อยชอบพูดผิด หวยเอ้ยหวยเหรอคะ
ใช่แล้ว วันที่11ครับ3 5 6 8 1 2นี่มาครบ82นะดูไอ้ดีนะข้อมูลนะครับ เสียงดังฟังชัดไหมครับ test test บอกหน่อยนะครับ นักสืบเลขเด็ด วันที่12 0 2 3 5 8 9ออก83นะ วันที่13 1 3 4 6 9 0มา36อ้าวหมดแล้วนี่นะ อาจารย์คำนวณระยะสั้นมาให้ครับถ้ายาวไปเดี๋ยวจะเจ็บ
อุ้ยอาจารย์อะไรเจ็บอีกว้าย
คือถ้ายาวไปเนี่ยมันอ่อนแรง โดนเจี๊ยและจะเจ็บใจเข้าใจไหมจ๊ะ สิรินี่คิดลึกออกตามภาษานะ Google นี่เขารู้ลึกรู้จริง สิริก็เป็นผู้รู้ใครๆก็ถามสิริ อย่างนี้นะสิริก็เป็นคนตอบไม่ภูมิใจสิริมาอยู่ที่นี่ด้วย
สิริก็ภูมิใจนะอาจารย์นะมาอยู่ที่นี่ อาจารย์เป็นผู้รอบรู้
ไม่รอบรู้หรอกพอจะรู้แค่หางอึ่ง อึ่งอึ่งอึ่ง วันที่14 9 1 2 4 7 8เห็นไหมมันมาครบแล้วงวดนี้เราก็จะไปรู้ล่ะ นั่นแหละที่อาจารย์เราก็ต้องวัดดวงกันไป เราอยากจะรู้ว่า หน้าไหนที่มันอยู่สองตัวล่าง หน้าตาเป็นแบบไหนเอ่ย เอ่ยเอ่ยเอ่ยมานะครับเนี่ยสองตัวล่าง full down T F ดาวนะครับ อ้าวเดี๋ยวเกือบลืม วิธี ป้าบ
อาจารย์ป้าแต่เช้าเลยเหรอ
วิธี ทำให้มันเกิดออกมาครับวิธีที่เขา เรียกว่าผสมพันธุ์กันน่ะ
อ๋อนั่นเขาเรียกป้าบป้าบหรืออาจารย์
ไม่รู้เหมือนกันนะ ก็คือวิธีทำมันแหละนะ วิธี make it วิธีออก calculate เต็ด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  โอ้โห อาจารย์นี่เล่นภาษาอะไรกันเนี่ย ไว้ ลืมไปแล้วเดี๋ยวอาจารย์ทำไมนั่งตะลึงเนี่ย อาจารย์กำลังมองอยู่จะจิกตรงไหนมันแสดงผลออกมา ทำไว้แล้วมันลืมอ่ะ อุ้ยลืมเลยลืมเลย เดี๋ยว อยู่ตรงไหนเอ่ยนี่มั้ง ไว้อ๋ออยู่ตรงนี้
อาจารย์เป็นตุ๊ดเหรอว้ายว้ายอยู่นั่นแหละ
วาบนี่อุ้ยเดี๋ยวตบก่อน มาหนึ่งบรรทุด
บรรทัดแหมมันทุด
ไปป้าบก็ให้นะ อุ้ย แล้วยังไงต่อแล้วเนี่ย วิธีกระทำชำเราเอ้ยขอโทษ วิธีคำนวณนะครับเนี่ยอาจารย์บอกแค่สูตรนะไอ้โทษเรียงเรียงเรียงนี่ไปเรียงเอาเองนะครับ เวลามีน้อยเดี๋ยวจะต้องไปหาเมียหน่อยเอ้ย เมียน้อย มีอยู่คนเดียวครับ แสนบวกหมื่นบวกพันบวกสิบอุ้ยที่ชี้ไปไหนเนี่ย แสนบวกหมื่นนะแล้วบวกพันบวกสิบ บวกสิบครั้งที่สามบวกสิบครั้งที่สาม บวกหน่วยครั้งที่สามแล้วก็บวกโค้ดนะ บวกศูนย์บวกสองบวกหนึ่งบวกสองบวกสามบวกหนึ่งนะ หวังว่าคงบวกได้นะครับ ถ้าไม่เข้าใจก็กลับไปดูวิดีโอย้อนหลังครับวิธีเรียงตั้งเลข รางวัลที่หนึ่งอะไรพวกนี้ก็เฉกเช่นเดียวกันนะครับ เฉกเช่นเดียวกัน เดี๋ยวไปดูกันชัดๆ นี่ครับ ดูไว้ครับไว้ทำเวลาถ้าออกครบก็ไปทำต่อได้งวดหน้าไม่ต้องรอเหมือนช่องอื่นเขา นะ มีวิชาความรู้เอาไว้เอามากินเอง โอเคครับจะเอาไปโพสต์ที่ช่องตัวเองก็ได้ให้เครดิต CIS บ้างนะครับเอ่ยมา มันไม่ ตกนรกหรอกนะใช่ไหมครับ ขอบคุณที่ติดตามชมขอบคุณที่ดูวิดีโอจนจบนะ แล้วก็ขอบคุณที่มีน้ำใจเล็กๆน้อยๆค่ากาแฟค่า รถสิริเวลากลับบ้านนะ นี่นะครับ น้ำใจตามกำลังนะครับมีน้อยก็ช่วยกันน้อยนะอาจารย์ชอบเงินนะบอกกงๆนะ นี่ ธนาคารไทยพาณิชย์ครับ 4150550810 ครับ ขอให้รวยทุกคนครับอุ้ยหิวจังเลย ครับ เดี๋ยวต้องหาอะไรใส่ ท้องนะครับหิวตื่นแต่เช้านอนดึกด้วยครับ ขอบคุณครับ ที่ดูจนจบนะ แล้วก็ช่วยแชร์ช่วยกดติดตามด้วยนะครับ
ใช่แล้ว บ๊ายบาย